กล้ามเนื้อแต่ละมัดในร่างกายค่ะ เขาจะมีทิศทางในการวางตัวที่แตกต่างกัน ตรงนี้เองค่ะ เขาก็ได้เอาคุณสมบัติตรงนี้ไปตั้งชื่อกล้ามเนื้อ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักทำความเข้าใจกันว่า มันมีคำศัพท์คำไหนกันบ้างที่เกี่ยวข้องกับทิศทางการวางตัวของกล้ามเนื้อ แล้วมันเอาไปตั้งเป็นชื่อกล้ามเนื้ออะไร โอเคค่ะ เรามาทำความรู้จักทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน มาเริ่มกันที่คำศัพท์คำนี้คำแรกคำว่า rectus rectus คำนี้ค่ะ แปลว่า วางตัวในแนวดิ่ง วางตัวในแนวตั้ง หมายความว่าเส้นใยของกล้ามเนื้อเหล่านี้ค่ะ มันจะทอดตัวลงมาตรงๆนะคะ ในแนวดิ่งเป็นเส้นตรงในลักษณะนี้ เราเจอเส้นใยแบบนี้ที่กล้ามเนื้อมัดไหนกันบ้าง เรามาดูกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นกล้ามเนื้อ rectus femoris นะคะ เห็นไหมคะ เขาขึ้นต้นด้วย rectus และมีการบอกถึงตำแหน่ง femoris ตรงนี้ก็บอกว่าอยู่บริเวณหน้าขานะคะ เป็นชื่อของกล้ามเนื้อมัดนี้นั่นเอง ตัวอย่างกล้ามเนื้อมัดที่ 2 ค่ะ มัดนี้คือกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณท้องของเรา มันคือกล้ามเนื้อ six pack ของเรานั่นเอง เขามีชื่อว่า rectus abdominis นะคะ rectus คำนี้ก็เป็นการบอกทิศทางการวางตัวของเส้นใยนี่ค่ะ เขาวางตัวในแนวดิ่ง วางตัวลงมาตรงๆในลักษณะนี้ ส่วนคำว่า abdominis ที่ห้อยท้ายอยู่ เป็นการบอกว่ากล้ามเนื้อมัดนี้มันอยู่ที่บริเวณท้องนะคะ นี่คือตัวอย่างในการตั้งชื่อตามทิศทางการวางตัวของเส้นใยศัพท์คำนี้คำว่า rectus ถ้าเราเจอเขาก็ให้เข้าใจว่ามันหมายความว่า วางตัวในแนวดิ่ง วางตัวในแนวตั้ง มาดูกันต่อค่ะสำหรับคำศัพท์คำที่2 transverse คำนี้มันแปลว่า วางตัวอยู่ในแนวขวาง กล้ามเนื้อที่วางตัวอยู่ในแนวขวางเราก็จะมีคำศัพท์คำนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กล้ามเนื้อมัดนี้ที่อยู่บริเวณท้อง เขามีชื่อว่า transversus abdominis นะคะ transversus ตรงนี้เป็นการบอกว่าเขาเนี่ยเส้นใยของเขาเนี่ยวางตัวในแนวขวาง วางตัวตัดกับลำตัว ส่วนคำว่า abdominis ที่ห้อยท้ายมา เป็นการบอกว่าตำแหน่งของเขาอยู่บริเวณท้องนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยกันไปแล้วสำหรับคำศัพท์คำนี้ เรามาดูกันต่อสำหรับคำถัดมาคำว่า oblique มันแปลว่า วางตัวในแนวเฉียง นะคะ วางตัวในแนวเฉียงคำศัพท์ที่เราจะพบในการนำมาตั้งเป็นชื่อกล้ามเนื้อ ก็ได้แก่กล้ามเนื้อมัดนี้ เป็นกล้ามเนื้อท้องที่อยู่ชั้นนอกสุด เส้นใยของเขาก็จะเฉียงนะคะ เขามีชื่อว่า external abdominal oblique external คำนี้ค่ะ เป็นคำที่ใช้บอกตำแหน่งว่าเขาอยู่ทางด้านนอก external แปลว่าอยู่ด้านนอก abdominal แปลว่าอยู่ที่บริเวณท้อง และ oblique คำนี้ที่ห้อยท้ายอยู่ แปลว่าทิศทางการวางตัวของเส้นใยนะคะ มันเป็นแนวเฉียงในลักษณะนี้ อีกมัดหนึ่งค่ะ มีคำว่า oblique เช่นกัน เขามีชื่อว่า internal abdominal oblique internal คำนี้ค่ะ เป็นคำที่ตรงกันข้ามกับ external มันแปลว่าอยู่ทางด้านใน abdominal คำนี้ก็แปลว่าอยู่บริเวณท้อง ใส่ oblique ห้อยท้ายเพื่อบอกว่าเส้นใยของกล้ามเนื้อมัดนี้ค่ะ มันวางตัวในแนวเฉียงนะคะ และเหล่านี้ก็คือคำศัพท์ต่างๆ ที่ใช้บอกทิศทางการวางตัวของเส้นใยกล้ามเนื้อ เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งมีอะไรกันบ้าง 1 ค่ะคำว่า rectus แปลว่า วางตัวในแนวดิ่ง 2 ค่ะ transverse แปลว่า วางตัวในแนวขวาง และ 3 ค่ะ oblique แปลว่า วางตัวในแนวเฉียงนะคะ เราจะเห็นว่าถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์เหล่านี้ มันจะทำให้การจดจำชื่อกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันง่ายขึ้น แล้วมันจะเป็นการจำมาจากความเข้าใจนะคะทำให้ความรู้นี้เนี่ยมันอยู่กับเราไปได้นานนะคะ เราจะไม่มีทางที่จะลืมมันได้อย่างง่ายๆ เพราะเราจำมาจากความเข้าใจ โอเคค่ะสำหรับใครที่เข้าใจเนื้อหาในวันนี้ ช่วยคอมเมนต์เลข 5 ลงมาในคอมเมนต์ให้หน่อยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ แล้วในตอนหน้าเราจะมาทำความรู้จักการตั้งชื่อกล้ามเนื้อตามขนาด โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ